สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟางจะพาทุกคนมาทำไก่ทอดสไปซี่บิ๊กวิงง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ วันนี้ฟางจะใช้เป็นน่องปีกบนหรือน่องเล็กนะคะ และสำหรับสูตรหมักไก่สไปซี่วันนี้ฟางจะใช้เป็นผงหมักไก่สไปซี่บิ๊กวิงของยี่ห้อโลโบค่ะ ขั้นตอนแรกนำน่องไก่ล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นหั่นเนื้อไก่เล็กน้อย เพื่อตอนหมักตัวซอสจะได้เข้าถึงเนื้อนะคะ ใช้ผงหมักไก่โลโบหนึ่งช้อนโต๊ะ หากเพื่อนๆชอบรสชาติที่เผ็ด สามารถเพิ่มอีกหนึ่งช้อนโต๊ะได้นะคะ เพิ่มพริกไทยและน้ำเปล่าเล็กน้อย จากนั้นก็ขยำให้เข้ากันเลยค่ะ ได้แล้วหมักไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เวลา สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากครบ สิบห้า นาทีแล้ว กลับด้าน จากนั้นเข้าอบต่ออีก ห้า นาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูไก่ทอดสไปซี่บิ๊กวิงง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ